สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเที่ยวทริปลาวนะครับ เริ่มจากการนั่งรถทัวร์ไปที่ด่านหนองคาย ก็ไปถึงตอนตีห้าเช้ามืดเลย อากาศหนาวนิดหน่อย เราก็ต้องนั่งรอด่านเปิดนะครับ ด่านจะเปิดช่วงประมาณ หกโมงเช้า ระหว่างทางเดินก็จะมีเพื่อนๆนักเดินทางด้วยกัน ก็รอด่านเปิดเหมือนกัน พอด่านเปิดปุ๊บทุกคนก็เดินมุ่งหน้าเข้าไปตม.ในตม.เขาจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ตอนซื้อตั๋วรอข้ามแม่น้ำเลยทีเดียว อันนี้ก็คือได้รถละ ก็ขึ้นไปนั่งรอ แต่ว่ารถทัวร์เขาจะรอให้คนเต็มรถก่อนนะครับ เขาจะข้ามทีเดียว โอเค ตอนนี้รถก็เต็มแล้ว เราก็กำลังจะข้ามแม่น้ำโขงกัน ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของเราเลยนะครับ ไม่เคยออกนอกประเทศเลย มันก็จะมึนๆงงๆนิดนึง เป็นการไปโดยไม่มีไกด์นำทาง ไปกันเอง ไปถามเอาข้างหน้า อาศัยว่าประเทศลาวเพื่อนบ้านเราคุยกันรู้เรื่อง ก็ไปถามเอาข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะโดนหลอกโดนอะไรนะครับ ถึงแล้วนะครับ แผ่นดินลาว เป็นครั้งแรกที่เราออกนอกประเทศ ก่อนเข้าตมมันจะมีการให้กรอกใบกรอกรายละเอียด ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้พกปากกาไม่มีอะไรมา ก็เป็นวิธีการจ้างเขาเขียนแล้วกัน ใบละ ยี่สิบ บาท เสร็จแล้วก็ทำการซื้อซิม ซื้อซิมที่หน้าด่าน แล้วก็เดินมานิดเดียวก็จะเจอเลยครับ เป็นป้ายรถเมล์ เราก็นั่งรถเมล์
โอ้ย
เข้าไปในตัวเมืองจากด่านเนี่ย
เดี๋ยว
เข้าตัวเมืองตัวเวียงจันทร์ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ ไกลเหมือนกันครับ เราอย่าเพิ่งไปถามคนแถวนั้น เดี๋ยวโดนเขาหลอกเอา เขาจะมีวิธีการให้เราเหมารถ เหมาอย่างเดียว คือค่าเหมารถเนี่ยจะแพง แพงมาก เราก็ใช้วิธีเดินไปนิดนึง จะถึงป้ายรถเมล์ เราก็นั่งรถเมล์เข้าไปที่ตลาดเช้า สุดสายเขาจะไปสุดที่ตลาดเช้า ก็ของเราไปถึงที่ตลาดเช้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทำการหารถนำเที่ยวด้วยการเหมาสามล้อครับ อันนี้เป็นการเหมาพาเที่ยวทัวร์ทั่วเมืองเวียงจันทร์เลยนะ เขาก็จะพาไปตามจุดสถานที่เที่ยวต่างๆที่เราไม่รู้จักอะครับ เราไม่รู้ทาง เราไม่รู้ว่าเราควรไปเที่ยวตรงไหน เราก็ควรให้คนพื้นที่เขาพาไปก็ตกลงทำการตกลงราคากัน แล้วก็พี่คนขับเขาใจดีนะครับ บอกเขาว่าเนี่ยผมจะขอซื้อข้าวจี่หน่อยครับ จะซื้อข้าวจี่ให้ลูกสาวตัวเล็ก เขาก็โอเคเดี๋ยวพาไป มีร้านดัง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปดูกันว่าข้าวจี่ลาวเป็นยังไง
รถอันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> รถอะไรดี เขาเรียกว่ารถสามล้อใช่ไหม
อันนี้คือถึงแล้ว พี่สามล้อเขาบอกว่าถึงแล้วร้านข้าวจี่ เราก็ชะเง้อมองเฮ้ยไหนวะข้าวจี่ ลงไปซื้อก่อน
เดี๋ยวรออยู่บนรถเดี๋ยวแม่ไป
พอเดินลงไปถึงปรากฏว่ามัน มันไม่ใช่ข้าวจี่ในความคิดของเรานะครับ ข้าวจี่ของเรานี่คือเป็นข้าวที่เป็นแผ่นที่เอาไปใส่ทาไข่แล้วก็จี่ เรียกว่าข้าวจี่ แต่ภาษาของ ของฝั่งลาวเนี่ย ข้าวจี่ของเขาคือขนมปัง เขาไม่ได้หลอกเราหรอก เขาเข้าใจถูกแหละ เพราะว่าการสื่อสารมัน มันบางอย่างมันจะคลาดเคลื่อนกัน แต่เราก็นั่งรอคิวนะครับ คิวถึงคิวจะเยอะหน่อยก็รอ เพราะว่ามันคือร้านดัง เราอยากรู้ว่ามัน มันเป็นยังไงวะ ไอ้ขนมเนี่ย เนี่ยหน้าตาเป็นขนมอย่างเงี้ยครับ ยาวๆหน่อย เดี๋ยวเก็บมารีวิวทีหลัง
มาเลย
หลังจากนี้พี่สามล้อเขาก็พามาที่ร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารดังของลาวเลย เราก็สั่งไปเลยว่าอยากกินอาหารลาวแบบที่เป็นลาว original จริงๆ ขอสั่งไปแบบไม่ต้องทำรสชาติให้เผื่อนักท่องเที่ยวนะครับ เอารสชาติที่คนลาวเขากินกันเลย แต่ว่าส้มตำรสชาติมันแปลกๆนิดนึง ไม่ค่อยคุ้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นก้อยซีนบ้านเขาครับ หรือลาบบ้านเรานั่นแหละ ตัวนี้อร่อยนะ รสชาติเขาโอเคมากเลย ได้โคตรเยอะเลยครับ กินไม่หมดอะ สองคนคิดดู แล้วก็ตัวนี้เป็นไก่ทอด ไก่ทอดของเขาเนี่ย กรอบอร่อยดีนะ แต่ว่ารสชาติมันจืดๆนิดนึง เขาจะมีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เราจิ้ม เป็นไก่ทอดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็อร่อยไปอีกแบบครับ อืม มื้อนี้ก็กินไม่หมด ได้ห่อกลับบ้าน พอเช็คบิลออกมาประมาณ หกร้อย กว่าบาท เป็นเงินไทยนะครับ ราคาก็เอาเรื่องอยู่ สมกับเป็นร้านดังของเขาอยู่ กินข้าวเสร็จ พี่สามล้อก็พามาวัด เป็นวัด คือใครมาลาวต้องมาวัดนี้ครับ ชื่อวัดอะไรผมไม่ได้ถามเขาจำไม่ได้ แต่คือในรีวิวในโปรโมท ทุกคนที่มาเวียงจันทน์มาลาวคือต้องมาวัดนี้ให้ได้ครับ อันนี้ขออภัยจริงๆจำ คือไม่ได้ถามว่าคือวัดอะไร ไม่รู้จักชื่อเลย
อืมไปเอาไป
อีกสี่ร้อย
เป็นเงินไทย
ก็นี่ไงจะมาจบตรงเนี้ย
สถานที่ต่อไปก็เป็นที่ unseen ของลาวเขาเหมือนกันครับ ใครมาก็ต้องแวะถ่ายรูปให้รู้ว่ามาถึงประเทศลาวแล้วนะ ตัวนี้ก็จะว้าวเป็นพิเศษหน่อย จัสมินจะว้าวหน่อย เพราะว่าไม่ได้ว้าวกับสถานที่หรอก ว้าวกับน้ำพุ น้ำพุเขาอลังการดีครับ สวยนะ
ปิ้วเลยอ่ะ
คนก็ยืนถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเยอะแยะเลย
ไม่ขึ้นเถอะ
ที่นี่มีนามว่าประตูชัยครับ ตัวนี้ถามมาแล้ว เออ อันแรกเราไม่ได้ถาม
อุ้ยสูง
นี่รอถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยเนี่ย
เออ โอ้
สถานที่ต่อไปก็เป็นวัดเหมือนเดิม แต่วัดเนี้ยคือวัดศรีสะเกษ วัดแบบเก่าแก่ของฝั่งลาวเขานะครับ เอิ้นว่าวัดศรีสะเกษ สร้างตั้งปีพศหนึ่งแปดหนึ่งแปด เขาเรียกเป็นพศกัน สมัยเจ้า งามว่าสักดิ
แม่
เสียเวลาใช่ไหม
เอาโปกเหรอเอา โปกจะเอาไหน
อืม
อ่ะจะเอาจะ
ลืมบอกไปนะครับว่าทุกวัดที่เราไปอ่ะเขาก็จะมีค่าบำรุงสถานที่ก็จะมีค่าเข้าแบ่งเป็นเขาจะแยกว่าเป็นชาวลาวกับชาวต่างชาติคนละราคากัน
อันนี้
ชาวลาวก็จะถูกหน่อย ก็คล้ายๆอยุธยาบ้านเราอะครับ คนไทยก็สิบบาท ต่างชาติหกสิบอะไรอย่างเงี้ย ของเขาก็จะพอๆกันเลย ถ้ามาจากต่างชาติก็จะแพงหน่อย คิดค่าเข้าแต่เด็กเขาไม่คิดครับ คิดเป็นแค่ผู้ใหญ่สองคน วัดนี้เป็นวัดที่สวยนะครับ เป็นวัดโบราณสถานเลยก็ว่าได้ คือพระแต่ละรูปนี่คือเก่าแก่มาก และในกำแพงที่เราเห็นเป็นรูๆนั่นก็คือมีพระพุทธรูปอยู่ทุกรูเลยนะครับ ทุกช่องเลย และทุกองค์นี่แบบเก่าแก่มาก
ยืบนี่เหรอ นี่ <laughs> จะเป็นแต่
แม่ดู โอเคไปได้เลย
เขาไม่ให้ ถ่ายไม่ได้
ไปวัดเหนื่อยละ ทีนี้ก็มาแวะห้างครับ หาอะไรกินกันก่อนจะเข้าที่พัก อันนี้คือตัดไปเลย ตัดภาพ เข้าที่พักแล้วนะครับ ที่พักของเราคืนแรกจะอยู่ที่เวียงจันทน์ ชื่อว่าโรงแรม แม่โขงจันฉาย อยู่ติดแม่น้ำโขง อยู่ใกล้ตลาดมืดกลางคืน และก็ที่สำคัญเลยครับ นี่เลยอยู่ใกล้ร้านอาหาร ร้านเหล้า เวลาเมาก็จะได้ คลานกลับมานอนได้เลย ไม่ ต้องเดินทางไกล ที่พัก คืนหนึ่งอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท มีสองเตียงนะครับ มีสำหรับเด็กด้วย ตัวนี้ก็ ถือว่าดีครับ โอเคเลย อยู่ใกล้สถานที่เที่ยวด้วย กลับมาที่ข้าวจี่เราดีกว่า อันนี้เก็บมาคือไปเที่ยวมาทั้งวันน่ะ แล้วผมก็เอาเก็บออกมารีวิว ตอนเข้าที่พัก เอามาชิมดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง รสชาติ อืม คล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์ครับอาจจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ประเทศลาวก็ได้
เป็นอะไรวะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ขนมปังด้านในก็จะมีพวกหมูสับ
เผ็ด
หมูหยอง มีผักนะ มีถั่ว มีแตงกวา
เหมือนแฮมเบอร์เกอร์
เหมือนกันเลยกับแฮมเบอร์เกอร์ครับ
แฮมเบอร์เกอร์ลาวแล้วกัน
ตกค่ำมาก็เดินออกมาจากที่พักนิดเดียวครับ ด้านหลังก็คือเป็นร้านเหล้าที่อยู่ติดกับที่พักเราอะแหละ เราก็เดินข้ามถนนมาก็เป็นแม่น้ำโขงละ ติดแม่น้ำโขงเลย
เนี่ย
เห็นไหมเอ่ย บรรยากาศกลางคืนฝั่งโน้นเป็นฝั่งไทยนะครับ เดินมาไม่ถึงห้านาทีก็ถึงละ มันคือเขาเรียกว่าเป็นตลาดมืด แคมโขง อยู่ใน นครหลวงเวียงจันทร์
วันนี้เราจะไปไหนคะ
เราจะไปบ้านงมค่ะ แล้วก็ขี่รถแข่งกัน แล้วก็ชิงช้าด้วยฮะ เฮ้ย คุณแม่ แม่
เยอะ
ดูบ้านงม
ตลาดเขาเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นตลาดมีโซนเป็นโซนเด็กเล่น อันนี้ขอฝากนิดนึง ไอ้ดึงๆที่เห็นเด็กกระโดดอยู่ตรงนั้นนะครับ
นั่นไม่มี
โคตรอันตรายเลย คือลูกสาวผมไปเล่นแล้วก็หลุดออกจากกรอบหัวทิ่มเข้าไปตรงเหล็ก แต่คือตลาดน่ะของเล่นของกินเยอะมาก
มันไม่เร็วมันนิดเดียว
เอ่อพวกโซนเสื้อผ้า โซนแฟชั่น คือใหญ่ ผมว่าในไทยเนี่ยหาตัวเทียบเขายากนะ แล้วก็ระหว่างลูกให้ลูกไปเล่นอยู่ก็ ดื่มสักนิดนึง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบครับ ก็จะมีโซนนั่งกินก็มีเป็นร้านอาหาร โซนเขาจัดเป็นโซนสัดส่วนดีมากเลยนะครับ โซนอาหาร โซนเสื้อผ้าแฟชั่น โซนเด็กเล่น โซนของกิน เมื่อกี้ก็เดินเล่นโซน โซนเด็กเล่น แล้วก็โซนของ ส่วนของร้านอาหารเรียบร้อย ทีนี้ก็ข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโซน เสื้อผ้าแล้วครับ เสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆ ของใช้
คุณแม่
ถ้านับเป็นระยะทางเนี่ย ผมว่าน่าจะมีสัก กิโลหนึ่งหรือกิโลกว่าๆเลยที่เรียงไปตามถนน คือมันใหญ่มากจริงๆครับ ตลาดเขา อันนี้ก็คุณหนูจัสมินอยากกินไอติม ก็เลยแวะซื้อไอติมกับเฟรนช์ฟรายให้ จริงๆราคาบ้านเขาเขานับเป็นกลีบเนาะ อืม ผมลองคำนวณดูแล้วราคาไม่ได้ต่างจากประเทศไทยเลยครับ อย่างของเราประเทศเราไอติมสิบบาท บ้านเขาก็ห้าพันกีบ คือห้าพันกีบก็สิบบาท อืม นิดพอๆกันเลยครับ ราคาไม่ได้ต่างจากบ้านเรามากเลย
แตงโม
เดี๋ยวจะพาเดินชมตลาดบ้านเขาสักนิดนึง จะให้ดูว่ามัน คือตลาดเขาเนี่ยตั้งเป็นแนวยาวครับ ไปกับถนนยาวไปเลย เดิน เดินจนเหนื่อยครับ แล้วก็จะมีเป็นซอยสองซอย คือสามารถเดินไปแล้วก็เดินกลับได้ อันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้ารองเท้าครับ ส่วนของโซนนี้
แต่ไม่เจอ
อันนี้ก็ข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือฝั่งขวาเนี่ยของในภาพนะจะเป็นตลาดโซนเสื้อผ้า ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายของถนน ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับพวกอาหารของกินนะครับ
ตัวเขาก็ไม่กินอยู่ดีนะ <laughs> เขาก็กินสิบบาท
ก็กินไหน ส้มเนื้อเลยเอาไปเอาไปเอาไปเอาเอาไปสักสอง อันนี้ก็แวะถามแล้วครับ สนใจห่อส้ม ผมนึกว่าเขาจะมีส้มเนื้อ ถาม คือส่วนใหญ่ฝั่งลาวเขาไม่ค่อยทำส้มที่เป็นทำมาจากเนื้อกัน เขาจะทำเป็นส้มหมูซะส่วนใหญ่ ส้มเนื้อนี่ก็คือเนื้อวัวนะครับ เป็นส้มเนื้อวัว
เฮ้ยนานค่ะ คุณแม่ทำไม
ส่วนอันนี้เป็นไส้กรอกอีสานครับ ไม่แน่ใจว่าฝั่งลาวเขาเรียกว่าไส้กรอกลาวหรือเปล่า แต่ว่าสูตรของเขาเนี่ย สูตรไม่มีน้ำจิ้มนะครับ ไม่เหมือนไส้กรอกอีสานจริงๆนะ original มันจะมีน้ำจิ้ม หลังจากเดินจนเหนื่อยกันแล้ว ก็มาจบที่ร้านอาหารข้างที่พักครับ โดยการจัดเบียร์มาสอง tower เบียร์บ้านเขาเนี่ย tower หนึ่งร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยนะครับ ประมาณร้อย เอ่อ ร้อยเก้าสิบประมาณนี้มั้ง พร้อมกับแกล้ม อื้อหือ สองจานสามจาน เอาซะแบบจุกอะครับ พอเสร็จก็เข้าที่พักเดินกลับมาเข้าที่พักใกล้ๆ แล้วก็นอน เช็คบิลมาก็เจ็ดร้อยนิดๆครับ แล้วพบกันใหม่ครับ เป็นคลิปต่อไปที่วังเวียงครับ